อะไรเป็นสิ่งที่คุณเห็นที่งี่เง่าที่สุดเนี่ยนะฮะ ในการที่มนุษย์ดิ้นรนกับการรับมือกับโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะ มันมีข้อสุดท้ายข้อที่สิบ ข้อสุดท้ายข้อที่สิบข้อที่สิบเนี่ยก็คือ ก็คือทั้งข้อหนึ่งถึงข้อเก้าเนี่ย มันงี่เง่าพอๆกัน คราวนี้ไอ้ทั้งหมดสิบเก้าข้อมีอะไรบ้างท่านผู้ชมโหวตเข้ามากันได้เลยนะ คอมเมนต์เข้ามากันเลยฮะก็คุณเลือกได้เลยว่าข้อไหนเป็นข้อซึ่งคุณรู้สึกว่าไร้สาระที่สุด นะครับที่ให้เลือกมีดังต่อไปนี้นะครับในบรรดา option ที่เปิดให้เลือกทั้งหมดเก้าข้อนี้ข้อไหนงี่เง่าที่สุดนะฮะสิ่งไหนไร้เหตุผลที่สุด ที่คุณเห็นในยุคโควิดนะฮะล็อกดาวน์ชีวิตจนญาติพี่น้องเพื่อนแทบไม่ได้เจอกัน อันนี้แย่ไหมอันนี้ก็แย่นะฮะ สองปิดร้านอาหารผับบาร์สถาบันกวดวิชาจนธุรกิจเสียหายย่อยยับ สามล็อกดาวน์ทั้งๆที่ไม่ได้ช่วยในการลดปริมาณผู้เสียชีวิตจากโควิดอ่าการล็อกดาวน์ทั้งๆที่ไม่ได้ช่วยลดปริมาณของผู้เสียชีวิตจากโควิดเนี่ยนะ ก็เพราะว่าการศึกษาเนี่ยนะฮะที่จอห์นฮอปกินล่าสุดเนี่ยนะฮะ ก็เป็นการศึกษาเดียวกันที่ท่านอดีตนายกได้อ้างอิงแหละแต่ผมได้นำเสนอประมาณสัก สองถึงสาม วันหรือสัปดาห์ที่แล้วมั้ง นะฮะด็อกเตอร์ดังๆเมืองนอกก็นำเสนอในพอดแคสต์ แล้วผมก็เอามา scroll ให้ดูท่านผู้ชมไปอ่านดูเองได้ต้นฉบับเขาก็ศึกษาก็ดูตัวเลขคนเสียชีวิต คนเสียชีวิต ซึ่งมันลดลงมาโอ้โหลดลงมาเยอะมากเพราะล็อกดาวน์ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ล็อกดาวน์คืองี่เง่าฮะและโง่เขลาแล้วผู้ซึ่งยังไม่ยอมรับก็แสดงว่ายังไม่สำนึก ถ้าคุณยังไม่สำนึกผิดเกี่ยวกับการล็อกดาวน์ผมแนะนำคุณไปปรับทัศนคติแล้วถ้าคุณปรับทัศนคติไม่ได้คุณดูรายการนี้เยอะๆมันอาจจะช่วย และถ้าคุณยังคิดว่ามันช่วยผมแนะนำไปหาความรู้ โอเค มันมีสอง option หาความรู้หรือสำนึก ข้อที่สี่ โอ้ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะได้คะแนนท่วมท้นว่ะ งี่เง่าที่สุดคือเรื่องนี้หรือไม่แล้วก็ยังงี่เง่าทำกันอยู่ ยังทำกันอยู่เลย ทำกับไปหาสวรรค์วิมานที่ไหน คงทำเพื่อหาสวรรค์วิมานจริงๆนะฮะ ข้อที่สี่คืออะไรทราบไหมฮะ ตรวจอุณหภูมิก่อนเข้าสถานที่ต่างๆงี่เง่าที่สุดคืออันเนี้ย Yeah, it is it is incredibly stupid stupid โอ้วันนี้ผมมีไข้ตัวลุมๆเดี๋ยวจะออกมาข้างนอกบ้านแล้วก็จะได้เข้าสถานที่ต่างๆไม่ได้ ตรวจอุณหภูมิก่อนเข้าสถานที่ต่างๆนี้เลิกได้ไหมอ๋อไม่ได้งี่เง่าอยากอยากงี่เง่าต่อ Yeah COVID free setting โอ้โหสุดๆเลยเว้ย ข้อที่ห้าสแกน คิว อาร์ code ก่อนเข้าห้าง สแกน คิว อาร์ code ก่อนเข้าห้าง มีประโยชน์ไหมทำไปเพื่อแล้วทำกันไหม enforce ไหม อันนี้ก็ไร้สาระ เอาไร้สาระกว่านั้นไหม ไอ้ คิว อาร์ code มันยัง track คนได้จริงใช่ไหมว่ามันไปไหนมาไหนที่ไหน โอ้โห คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายออกไปทำงานโอ้โหรับเชื้อโควิด สิบเก้า มาเพราะว่าผู้ใหญ่เป็นกลุ่มเสี่ยง มีอาการหนักกว่าและติดเชื้อได้ง่ายกว่าปุ๊บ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 กลับมาถึงบ้านนั่งกินข้าวกับลูกอ๋อลูกได้รับเชื้อจากจากบิดามารดาและลูกได้รับเชื้อจากปู่ย่าตายายเสร็จอ๋อไอคนที่อดไปข้างนอกคือลูก คนที่อดไปข้างนอกคือนักเรียนเด็กนักเรียนถูกล็อกให้เรียนออนไลน์ที่บ้านเป็นเวลาปีนี้ปีที่สาม อันนี้งี่เง่าสุดๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมผมโหวตข้อที่หก ตรวจเชื้อเจอหนึ่งคนติดปิดทั้งโรงเรียนโอ้โห anything worse than this? I don't think so. ข้อที่เจ็ดเรียนออนไลน์สามปีซ้อนเพราะกลัวโรคที่ไม่เป็นภัยต่อเด็กโอ้ ลองโควิด พิมพ์นะฮะโอเค whatever เชื่อก็เชื่อไปนะฮะ กี่คนเป็น ไปหามาดิ โอ้ไม่ได้ติดไม่ได้มีอาการเปรียบเสมือนหวัดกลัวหวัดเว้ยเรากลัวหวัดด้วย หวัดเราจะกลัวด้วยกลัวแม่งทุกอย่าง กลัวแม้กระทั่งภูมิคุ้มกันรอบด้านซึ่งรับจากโอไมครอนเนี่ยโอ้โหติดไปเนี่ยมีภูมิไปยี่สิบเดือนอ๋อไม่รู้เหรอฮะโอ้ ถ้าไม่ได้ติดตามรายการนี้จะไม่รู้เหรอฮะว่าเมื่อคุณติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยมันป้องกันจากเดลต้ามันป้องกันจากสายพันธุ์ซึ่งลงปอดด้วยแล้วถึงเวลานอกเหนือไปจากนั้นโอ้โหคุณมีภูมิคุ้มกันรอบด้าน natural antibody คุณมี nucleocapsid antibody คุณมี memory T cell คุณมี memory B cell ทั้งหมดนี้คือข้อเท็จจริงที่ไม่ต้องปฏิเสธข้อมูลผมเป๊ะ ไม่มีใครเป๊ะกับผมนะฮะเรื่องนี้ แล้วถึงเวลาเนี่ยนะฮะ ลูกของคุณได้ภูมิคุ้มกันยั่งยืนไปอีกสองปีโอ้กูไม่เอา ไม่เอาโอ้ไม่เชื่อไอ้ปื้มไอ้ปื้มมันไอ้ปื้มมันไม่บ้าเลยไม่มีใครเป๊ะกับปื้มนะฮะงานเนี้ย เรื่องโควิดเนี่ย โอ้ติดไม่ได้ลองโควิด whatever man keep lying โอเค แต่ผมต้องยอมรับนะฮะว่าข้อที่เจ็ดเนี่ยเรียนออนไลน์สามปีซ้อนเพราะกลัวโรคที่ไม่เป็นภัยต่อเด็กเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่งี่เง่าเท่ากับข้อที่แปดนะฮะ แล้วทำไมผมต้องใช้คำว่างี่เง่าเพราะว่าผมต้องการเขย่าสติทุกคนนะผมไม่ชอบความหยาบคายผมเป็นคนซึ่งเรียบร้อยมากคนไหนเคยเจอผมในชีวิตจริงก็จะรู้ว่าปลื้มเนี่ยตัวจริงเนี่ยนะฮะโอ้โหไม่เห็นอ้วนเหมือนบนจอทีวีเลยก็ใช่สิผมไม่ได้เป็นคนอ้วนเว้ย ทีวีมันทำให้ทุกคนอ้วนหน้าบานออกทีวี ผู้ประกาศส่วนใหญ่ตัวจริงก็หน้าตาดีกว่าบนจอทีวีทั้งนั้น ทุกคนจะรู้ถ้าเคยเจอผมจริงๆว่าผมเป็นคนเรียบร้อยมีมารยาท พูดจามีครับผม เดินไปเดินมาผ่านผู้หลักผู้ใหญ่มีก้งโค้ง ผมเป็นคนมีมารยาทผมเรียบร้อยแต่ว่าผมต้องใช้คำซึ่งมันกึ่งๆหยาบคายเล็กน้อยในการเขย่าสติคน ผมต้องใช้คำว่าโง่งี่เง่าคราวนี้ ผมคิดว่ายากนะครับผมพูดถึงว่าหาที่โง่งี่เง่ากว่าข้อที่แปดเนี่ยยาก ยากมากเลยอันนี้คือระดับตัวท็อประดับโลกอะ ใส่หน้ากากเวลาอ่านข่าวแถมมีบางคนมีจริง อ่านข่าวคนเดียว ยังใส่ฮะ ผมคิดว่า ไม่โหวตให้ข้อที่แปดนี่ก็ยากแล้วแต่คนไหนซึ่งมีลูกแล้วเรียนออนไลน์ตลอดเวลาสามปีก็ ก็คงจะโหวตข้อนั้นนะฮะ นั่นคือข้อที่เจ็ดนะฮะเรียนออนไลน์สามปีซ้อนข้อที่แปดเนี่ยใส่หน้ากากเวลาอ่านข่าว ทั้งทั้งที่บางทีบางคนอ่านข่าวคนเดียวยังใส่เป็นพิธีกรเดี่ยวยังใส่หน้ากากโอ้โห คุณรู้เปล่าว่าตอนนี้กองถ่ายอ่ะกองถ่ายละครเนี่ยคุณรู้เปล่าเขาต้องทำอะไร ผมไม่ได้พูดเล่นความโง่งี่เง่าตอนนี้มันมาถึงจุดที่แบบมันเกินกว่าที่สติของคนที่คิดเป็นเนี่ยสามารถรับได้อย่างผม คุณผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะคุณรู้ไหมกองถ่ายกองถ่ายละครตอนนี้เวลาเขาถ่ายละครเนี่ย ไม่ได้พูดเล่นฮะ เขาต้องทำหนังสือเขาถูกบังคับให้ทำหนังสือ ขออนุญาตให้นักแสดง ถอดหน้ากากเวลาถ่ายทำซีน ต้องทำเรื่องไปถึงหน่วยงานของรัฐเพื่อขออนุญาตถอดหน้ากาก ผมไม่ได้พูดเล่นกองถ่ายละครทำหนังสือถึงกสทช.ขออนุญาตถอดหน้ากากเวลาถ่ายทำความโง่งี่เง่าของมนุษย์ในเรื่องนี้ตอนนี้มันมาถึงจุดที่ผมเนี่ยนะฮะไม่ไหวแล้วครับ คือทำไมมันประสาทแดกกันขนาดนี้ นั่นคือข้อที่แปด อ่ะข้อที่เก้าฮะแล้วอันนี้คือ Thailand only Thailand only เหมือนผู้ประกาศอ่านข่าวใส่หน้ากากเนี่ยอ่านคนเดียวก็ใส่ นั่นก็ Thailand only ไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์หรือไม่ซ้อนท้ายแต่ว่าขับเองเนี่ยแหละ แต่ว่าสวมแมสคราวนี้มันมีหลักการและเหตุผลนิดนึงว่าสวมแมสแล้วก็สวมหมวกกันน็อกอันนี้ผมเห็นด้วยเพราะว่าเวลานั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรเนี่ย บนท้องถนนเนี่ยที่เข้ามาในจมูกเข้ามาในปากเนี่ยมันมันเข้าอย่างรวดเร็วแล้วมันมีควันพิษเข้ามาเยอะมากถ้อยเสียใช่ไหม ใส่หน้ากากเวลาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์หรือนั่งมอเตอร์ไซค์ผมคิดว่าดี เป็นผมผมก็ทำแต่ไม่ใช่เพราะโควิดนะเพราะฝุ่น แต่ว่าถ้าจะทำอย่างนั้นเนี่ยนะฮะถ้าคุณคำนึงถึงความปลอดภัยเนี่ยหมวกกันน็อกต้องมาก่อน เพราะโอกาสที่คุณจะ มีอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์แล้วถึงขั้นเสียชีวิตหรือไม่ก็พิการเนี่ยนะฮะหรือไม่ก็หัวกระแทกพื้นแล้ว นอนนอนเตียงไปตลอดเป็นโคม่าเนี่ยนะโอกาสสูงมาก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  มากกว่าที่คุณจะติดโควิดเวลาคุณนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วเป็นอะไร